งวดเนี้ยงวดเนี้ย งวดนี้เป็นไปได้
เป็นไปได้เนาะ
เป็นไปได้ซื้อเยอะงวดที่แล้วก็มีคนซื้อเยอะ
อืม
สองศูนย์ที่นี่แต่ว่าไปออกเลขที่ แต่อุดซื้อเลขอะไรมาดู
มันเน้นตัวไหนนะคะ
อาจารย์อุด
สาธุอ่า
ลอตเตอรี่ตัว
ที่แวะอยู่
เดินทางปลอดภัยครับ
ศรีสะเกษเนี่ยแถวยังกับกันท่าร่มอีกเลยแวะซื้อลอตเตอรี่เลย
อ๋อครับ ครับแวะซื้อลอตเตอรี่ก่อน
แม่น
เออต้องแวะ
อ่ะ ขอให้หมันๆโชคดีเหมือนงวดที่ผ่านมาอีกนะครับสาธุสาธุครับบ๊ายบาย
ค่ะค่ะโชคดีเหมือนกันค่ะ
นี่เสื้อกับเบอร์
มี มีคนเอาเสื้อมาให้ด้วยเพิ่มด้วย
มาให้ด้วยสิ เบอร์เก้า
อ๋อเป็นเบอร์เก้า
อันนี้ก็เบอร์เก้า
แล้วงวดนี้สิบห้ามา
เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งห้า
<laughs> เดี๋ยวให้พี่อุ๊ด ช่วยจัดของครับตอนนี้ก็มาถึงหลักกิโลครับหลักกิโล มากับพวกพี่ๆเขาเดินทางมาจากไหนพี่
เขมราช
เดินไปทางจากเขมราช งวดที่แล้วเกือบหมาน <laughs> ได้ไปสองหมื่นหน่อยๆ เนาะ
สองหมื่นแปดอืม
ได้ไปสองหมื่นแปดนะครับ
อืม
ก็ งวดนี้มามาก็มาดูหลักกิโลมาแล้วก็มา อยากรู้ว่าหลักกิโลนี้มีเลขของตัวเองชอบอยู่บ้างไหม เนาะ นะครับ
ชอบสองศูนย์หวน
ชอบสองศูนย์
อืม
นั่นนะ
ชอบมากๆเลย
มันออกไปได้เนาะ
อืมเฮ้ยมันตัดออก
อ่า ไม่มันเวลาเวลาออกกับเขาจะไม่ได้หนีกันเลยมากเวลาเขาออกเขาจะจะติดกันเนี้ยเหมือนงวดเหมือนงวดเนี่ยเห็นไหมเข้ามาเงี้ย
อืม อืม อืม
เจ็ดห้าศูนย์เนี่ยมันเจ็ดห้าศูนย์งวดนี้ก็เจ็ดห้าตรงเนี้ย มันจะไม่คือมันไม่ไปไกลอ่ะ
มันอยากได้ไก่ก็เลยซื้อไก่มาให้
นี่ซื้อไก่มา
นี่
เอานึกว่าลังเหล้า ลัง
ไก่เพิ่นอยากเลี้ยงไก่เพิ่นไปเข้าฝันเพิ่นนี่
ลังเหล้าแต่ข้างในเป็นไก่ เดี๋ยวไปเอาเอาของมาเดี๋ยวให้พี่ก็ช่วยไหว้กันนะครับวันนี้ เอาของมาลงเดี๋ยวให้พี่อุ๊ดช่วยจัดการนะครับทางด้านของทะเบียนรถกระตุกหาย นี่ต้องถามคุณตาก็ได้ทุกงวด
คน คนคนดินไปทำพุ่นบ่
ตาก็ได้ทุกงวดอยู่เนาะตาเนาะ
ไม่มีเงินเอาดินเนาะ
ไม่มีเงินเอาเอาได้ไม่ได้ได้ไม่เยอะ
ยังไม่ยืด
ได้เท่าไหร่
เหลือ เหลือไม่รู้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้เซ็นเซ็นอีก
รู้ เออเซ็นเขาอีกไม่รู้เหลือเท่าไหร่
เซ็นหมดสี่ร้อยยี่สิบ
เออ
ถูกยี่สิบบาท
โอ้เหลืออยู่
<laughs> ยังไม่ได้ไปเบิกเอาเลย
ยังไม่ได้ไปเบิกก็ไว้ซื้องวดหน้าไง
ยัง
คืนด้วย
อันนี้อันนี้ไว้ไว้
อันนี้เดี๋ยวเอาวางในผลไม้
ไว้นู่นนะ
ผัดผลไม้
ไม่พี่ไม่ใส่ในจานนะพี่ชุด
บาทละ บาทละสามสิบเอง เขาอัดเจ็ดเขา นั่นแหละ
ครับวันนี้เราก็นำไก่นะครับผมก็ได้นำไก่มานะครับ แก้บนนะครับสองตัวนะครับตามสัญญานะครับตามสัญญาที่ให้กับ ที่หลักกิโลนี้ไว้นะครับว่าจะนำไก่และก็น้ำแดงมาถวายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ ที่ติดตามนะครับ แล้วก็พวกพี่ๆเขาเดินทางมานะครับ เดี๋ยว
เอา ครับขณะนี้อาจารย์ประวัติวันวินได้ จุดธูปจุดเทียนและก็เจ้าภาพมาจากเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้จุดธูป ขอโชคขอลาภ จากหลักกิโล วันนี้เราเอาไก่มาถวายด้วยครับ ไก่หนึ่งคู่น้ำแดงตามที่ได้ว่าไว้ ครับ วันนี้เราก็จะ ขอโชคขอลาภ กับธูปเสียงทาย ครับ วันนี้ก็ขอให้ปังๆครับ
ไปสูบบุหรี่ตลอด
อืม อืม สาธุสาธุสาธุอ่า
แล้วก็เป็นอย่าง
อืม
เลยกลับ จะแบ่งกัน
งั้นล่ม ผูกผ้าเจ็ดสี ให้กับไก่ หนึ่งคู่ที่เอามาถวาย
มีขออะไรบ้าง ขอถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่งวดต่อไป นี่นี่แหละ ขอถูกรางวัลที่หนึ่งนะปังๆนะเออ ตอนนี้อาจารย์ประวัติกำลังจุดธูปเสียงทายครับ
มีแปดป่ะเนี่ย
หืม
ทูบมีแปด
แปด
ทูบนี้มีแปดนั่นนี่
แปดสอง แปดสองแปดหก นี่ก็แปดเจ็ด
นี่แปดบอก
ร้อนนะ
นี่ครับกำลังจุดธูปเสียงทายครับ
ทูบนี้มีแปด ซื้อ
โอ้ยซื้อ
ซื้ออะไรยังซื้อเลขอะไร
ดูดูดูเจ๊แกซื้อลอตเตอรี่เด้อ
ดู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 เจ๊ก่อนดูเจ๊ก่อน
เด้อเด้อเด้อได้ทุกคนเลย ดูครับนี่ครับลอตเตอรี่แกซื้อแล้วครับ
วานนี้
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดห้าแปด
เจ็ดแปดหลักกิโลมี
ครับ
มีไหม
เจ็ดแปดหลักกิโลมีนะครับเจ็ดแปด
สองศูนย์สองศูนย์เยอะเพียบเลยเจ็ดศูนย์สองศูนย์
ห้าแปดสองศูนย์
สองศูนย์สองร้อยกว่าใบ
ส่วนมากจะหนักไปสองศูนย์เนาะ
ครับ
สองศูนย์หนักเลย
ห้าแปด
ชอบมาก
ห้าแปดห้าแปดก็มีแต่ว่ามันกระโดดไกลนะ
อ่า
เจ็ดแต่เจ็ดแปดมันจะอยู่ใกล้เป็นความเป็นไปได้สูง ที่นี่
นี่เพิ่งวันแรก
อันนี้เพิ่งวันแรก
วันแรกกว่าจะถึงวัน
สองเจ็ดนี่สองเจ็ดนี่เป็นไปได้มาก
เป็นไปได้มากครับ
ใช่สองเจ็ดก็เยอะ
เจ็ดศูนย์
เยอะเหมือนกันไม่ได้เลข
ว่างวดเนี้ยงวดเนี้ย งวดนี้เป็นไปได้
เป็นไปได้เนาะ
เป็นไปได้
อ่าเนี่ยเนี่ยใช่ใช่
เจ็ดศูนย์
ชอบมากตัวนี้
ศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์กับสองศูนย์
ใช่
แล้วก็สองเจ็ดสองสองเจ็ดเป็นไปได้ในตรงเนี้ยตอนเนี้ย ในคือมันมาข้างหน้ามันมาข้างหน้ามันเป็นไปได้ว่าสองศูนย์กับเจ็ดศูนย์
ยัง สาม สามเลย
ติดหนึ่งห้า ชอบสาม
อันบ่เลขถูกอ่ะ
อ๋อสาม
เห็นสาม
คิดว่าแปด
สาม เลขทูปมาแล้วครับสาม
ผมคิดว่าแปดมาเลขสามมีรางวัลที่ถูกอยู่แหละ
อืม
เพราะงวดที่แล้วรางวัลที่ถูกได้ไปสองหมื่น
ครับ
สองหมื่นแปด
<laughs> สองหมื่นแปด
เลขสามกับเลขแปดคือคือกัน
อ๋อ
แต่ละเจ้าแม่ก็ละ
แต่ละเจ้า
แต่ละเจ้าสั่งมาค่ะ
อันนี้หนักสองศูนย์มาก
สองศูนย์หนัก
หนัก เจ็ดศูนย์มาก
สองศูนย์เจ็ดศูนย์
แปดหกแปดหกห่างกันหน่อยนะ
ครับ
แต่ก็เป็นไปได้ที่นี่
สีแดง
แต่เขาจะไม่หนีไกลนะเขาจะหนีประมาณนี้
เรื่องใจกับสีแดงแน่
เออกับสีแดง
หวังว่านี้จะมาสองศูนย์
หวังว่างวดนี้จะออกสองศูนย์ในสองศูนย์กับสองสองศูนย์เจ็ด ผมซื้ออะไรรู้ไหมงวดที่แล้วผมซื้อศูนย์สองศูนย์เก้า ออกสี่ศูนย์สี่เจ็ด ออกมาสี่เจ็ดห้าวะ ก็จะ งวดนี้ให้มันออกสองศูนย์กับศูนย์เจ็ด
เปิดสองลอตเตอรี่
สองศูนย์กับศูนย์เจ็ดนะ
โมละจองลูกชิมแล้ว
งวดนี้ให้ออกนะ
ยายนิด
สองศูนย์กับศูนย์เจ็ดสองเจ็ด
ยายนกแก่ชิมแล้ว
ให้มานะ
อ้าวสองสองศูนย์เจ็ดเนาะ
อ่า เก้าห้า เก้าห้าก็อยู่ไกลเหลือเกินเก้าห้า
เก้าห้าอยู่ไกลอ่า
ก็อยากให้มาเหมือนกันนะเก้าห้า
อืม
เก้าห้า
เดี๋ยวทูบได้ตัวอะไรแล้วทูบตัวอะไรแล้ว
สาม
สามหนึ่ง
สามหนึ่งห้าใช่ไหม <laughs> ถูกใจผม
เราเป็นเลขหนึ่ง
หนึ่งนั่นแหละ สามหนึ่งห้ามาก็ รอลุ้นกันตอนนี้รอลุ้นกัน
ครับ
นี่เราก็เอา ผลไม้
น้ำแดง
น้ำแดงน้ำแดงเอามาลังหนึ่ง เดี๋ยวงวดหน้าถ้าถูกนี่จะเอามาสักสามลัง
<laughs>
เอามาสักสามลังเจ๊บอกว่าถ้าในเนี้ยถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งว่าไง
ครับ
รางวัลที่ห้าได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ต้องเอารางวัลที่หนึ่งอย่างเดียว
ต้องรางวัลที่หนึ่ง
อะ ในนี้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะตั้งศาลที่นี่ให้ ตั้งศาลให้นะ
บ่ค่อยมาอยู่
รางวัลที่หนึ่งนะ
มือได้มือนี้บ่เห็นมือ
แต่ให้ออกสองศูนย์นะ
ลูกหลานไปไหน
นี่สองศูนย์ครับ
ห้าสองศูนย์
ลูกหลานไปไหนมา
เจ็ดสองศูนย์มามีติ
เขาสิมา
เจ็ดศูนย์
เออ
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
สามหนึ่งห้าเนอะสาธุสาธุ
เราได้สองศูนย์สองศูนย์ จริงๆด้วย หนึ่งจริงๆด้วย
หนึ่ง
หนึ่งอะไรครับหนึ่งอะไรครับลุ้นครับ
จะหรือจะหนึ่งแปด
หรือจะหนึ่งแปด
ว่าจะแล้วหนึ่งแปดโอ้ สามสี่หมื่น
มาลุ้นลุ้นกัน มาที่นี่
ยังนาน
เขาจะให้ตลอดให้ประจำ งวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง
สิบสองครับ
งวดที่สิบสองนะครับที่มาที่นี่เป็นงวดที่สิบสองก็ขอให้งวดที่สิบสองเนี่ยขอให้มาขอให้ออก ขอให้มาขอให้ออกขอให้โดนขอให้ใช่ ตัวที่เราคิดตัวที่เราฝันขอให้ได้ ถ้ายังไงก็ไปเข้าฝันอีกรอบแล้วกันไก่ก็เอามาให้แล้ว เนาะ เอาไปเข้าฝันก็ไปบอกแล้วกัน ว่าอยากได้ อยากได้อะไรอยากได้สารนะ สารก็ต้องรอหน่อยแหละ
อืม
สารก็ต้องรอรอหน่อยรอถูกรางวัลที่หนึ่งหรือไม่
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็รวบรวมกันคนละร้อยสองร้อยมาถ้ามันได้เยอะก็มาทำสารให้
ครับ
มาทำสารให้ แต่ถ้าอยากให้เจ๊แกถูกรางวัลที่หนึ่งก็
ครับ
เจ๊แกจัดให้สวยๆไปเลย
อ่ะพวกเราสาธุกันหน่อยสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ เนาะ
อืมให้เจ๊แกถูกรางวัลที่หนึ่งเออ
อยู่ในนี้ อ่ะพี่อุ๊ดขอใบกระเป๋าไป เออเอสเอสนี่ชอบเอากระเป๋าไป
<laughs>
งวดนี้จะให้มาตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ แคปไปเลยครับ แคปไปเลย เออ
งวดนี้จะให้มาตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะนะครับเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดที่นี่ทั้งหมดที่นี่เลขทั้งหมดที่นี่ถ้าซื้อทั้งหมดที่นี่จะมีเลขอะไรบ้าง
นี่ครับ
อันนี้นะครับเลขทั้งหมดของที่นี่ทั้งหมดเลยที่เราตัดมาไว้ให้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราตัดมาไว้ให้มียี่สิบแปดตัว ยี่สิบแปดตัวก็กลับไปซื้อกันเองเด้อ
อืม
ห้าสิบตัวเด้อ
ไอ้นี่ออกสองครั้ง
แต่มันออกบนล่างตลอดเด้อครับ
สามครั้งแล้วนี่ ไอ้ติ๊กติ๊กไว้นี่ เออ
มันออกทั้งบนทั้งล่างตลอดแล้วมันจะมีมันมีสามตัวมีอะไรอยู่นี่ตลอดแต่ว่าส่วนมากมันจะออกบนล่าง
คือมันเลขหนึ่งได้เลขสามเลขสองเลยเนาะ
อันเนี้ย
สามหนึ่งยัง
อันเนี้ยออกไปหมดแล้วอันนี้ออก
สอง
สามหนึ่งศูนย์
ไปบ้างแล้ว
สาม
ศูนย์เลขศูนย์เลขศูนย์
เลขศูนย์หรือเลขเก้า
สามหนึ่งศูนย์
อืม
อาจจะเป็นเลขเก้านะ
หนึ่งศูนย์
จะเป็นเก้าหรือเป็นหกเนาะ
หนึ่งศูนย์มีหนึ่งสองหนึ่งหาหนึ่ง
น่าจะเป็นเก้า
มันมีอยู่นี่
รอลุ้น
รอลุ้นรอลุ้นกันรอลุ้นกันว่าตัวนี้ อันนี้ก็สถิติที่เราจดมาที่หลักกิโลถ้าใครไม่เชื่อว่ามันออกจริงไหม สิบเอ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง
ครับ
สิบเอ็ดงวดสถิติ มาตั้งแต่เดือนเมษาวันที่หนึ่งเดือนเมษาไล่มานะครับที่นี่ มีตลอด มีทุกงวดสิบเอ็ดงวดและ งวดนี้ มารอลุ้นกันว่า จะมาไหมแต่เป็นศูนย์หรือเป็นเก้า
น่าจะเก้า
ถ้าศูนย์เก้านะ
ท่านหนึ่งเก้า
อยากให้ได้ไหม
หนึ่งเก้าสวยสาธุหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ผมชอบหนึ่งเก้า
ที่เรามีเอ้ามีแค่นี้แหละจะไปซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็เอาไว้ดู
วันนี้ชอบ
เดี๋ยวก็เอาไปอัดอีกเด้อ
ครับผมก็ชอบมาก
ศูนย์นี่ชอบมากเลย
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วดูซิแอดแอดประวัติ
ดูเลย
ดูในกล้องเลย
นี่เลข ที่จุดได้ สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์เลขหนึ่งศูนย์ของเราก็ก็ยังไม่ออกนะถ้าพูดไปนะ แต่ว่าไอ้ไอ้ที่เราส่งไว้เนี่ยตรงเนี้ย ทั้งหมด แต่เหลือศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ของเรายังไม่ออกนะที่เราตัดไว้นะครับจะมีหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งห้า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งที่ยังไม่ออกนะครับหลักหนึ่ง แล้วสองศูนย์นะครับ สองหก สองแปดสองสอง ห้าแปด ห้าเก้าห้าห้า ยังไม่ออกนะครับที่ยังไม่ออก หกศูนย์หกเจ็ด หกแปดหกหกนะครับยังไม่ออกเจ็ดเจ็ดยังไม่ออกแปดแปดยังไม่ออก แปดศูนย์ แปดเก้า เก้าศูนย์เก้าเก้านะครับอันนี้จะเป็นเลขเบิ้ลแนวนี้เป็นเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลข้างหลังนะครับเลขเบิ้ลข้างหลัง อ่านะครับอันนี้ยังไม่ออกอันนี้ออกแล้วสรุปตัวที่ออกแล้วให้ดูนะ จะมีตามแนวนี้นะครับ ลุ้นว่างวดนี้จะมาไหมเลขนี้ แต่อันนี้เราจุดธูปธูปเสี่ยงนะ <laughs> เพราะปกติจะมาจุดธูปเสี่ยงที่นี่จะได้ฮานอย จะแปลกไปได้เพื่อนบ้าน จะได้เลขเพื่อนบ้านตลอดนะมาแล้วก็จะได้เลขเพื่อนบ้านตลอดอ่ะอันนี้เลขที่เราอยากให้ออกอยากให้มาเลขนี้พี่อยากให้ออกตัวนี้
อยากให้มาตัวนี้
อ่า
งวดนี้อยากให้มาตัวนี้
พี่อยากให้มางวดเพราะว่า เพราะว่าซื้อเยอะงวดนี้ซื้อเยอะงวดที่แล้วก็มีคนซื้อเยอะสองศูนย์ที่นี่แต่ว่าไปออกเลขที่อั้น คือเลขอ่ะเขาไม่ได้ไม่รู้ว่าอั้นอั้นจากไหนนะ <laughs> ไม่ต้องบอกแล้วว่าใครบอกแล้วเลขอั้นนะ
ขอให้มาเลขนี้เด้อ
ขอให้มาเลขนี้นะครับขอให้มาเลขนี้สองศูนย์นะครับสาธุสาธุนะ ขอให้ออกสองศูนย์ขอให้ออกศูนย์เจ็ด อ่าสองศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเจ็ด
ก็ได้
อ่าสองเจ็ดก็ได้ หนึ่งห้าก็ได้ หนึ่งเก้าก็ได้ นะ นี่มาดูของตะอุดซื้อไว้ ตะอุดซื้อเลขอะไรมาดู
เชิญครับ
อาจารย์อุด
หนึ่งห้ากับสองศูนย์ครับ
อาจารย์อุดเน้นหนึ่งห้ากับสองศูนย์
หนึ่งเก้าด้วยครับ
หนึ่งเก้าด้วย
เก้าศูนย์ด้วยสี่ตัว
เก้าศูนย์ด้วยสี่ตัว
ครับ
นะครับโอ้โหนะครับ
เลขตรงมาจากปู่คำแสนครับ แกเน้นเก้าศูนย์ครับ
อืม เลขมาจากสำนักด้วยนะครับจากสำนักด้วยวันนี้ก็หลายคนนะครับตอนนี้ก็มาครับวันนี้เรามาจุดแล้วมาขอแล้วมาบอกแล้วมากล่าวแล้วนะครับ
สำนักด้วย
ที่นี่นะครับ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะ แน่แน่
หนึ่งกับเจ็ดเหมือนอ่ะมันก็ตัวมันก็ตัวเดียวกันถ้าเราจะตีอ่ะตีได้ อาจจะเป็นเลขเจ็ดศูนย์ก็ได้ อ่าเพราะว่าเราเราหวังว่าจะเป็นเจ็ดศูนย์ นะครับอันนี้นะครับก็วันนี้นะครับครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หนึ่งนะครับที่หลักกิโลนะครับที่ผมเคยมาแล้วก็เคยมาขอที่นี่งวดที่นี่เป็นงวดที่สิบสองนะครับไม่ว่าจะอย่างไรจะออกอีกหรือไม่กับหลักกิโลนี้สิบสองงวดนะครับงวดที่ผ่านมาครับวันนี้นะครับผมเอาไก่มาไหว้เอาผลไม้มาไหว้ตามคำที่ขอตามคำที่ผมบนไว้ว่าให้เลขออกก็ออกจริงๆให้เลขออกก็ออกจริงๆออกที่หลักกิโลนี้ไม่ว่าจะเจ็ดห้าก็มีนะครับไม่ว่าจะเจ็ดเก้าก็มีวันนั้นที่ผมชี้ที่เจ็ดเก้าแล้วก็ที่สองศูนย์ครับแต่ว่าสองศูนย์ไม่มาหรือจะมางวดนี้นะครับห้าศูนย์ก็มาแล้วที่เคยชี้เคยมาให้เคยมาขอวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มาขอที่นี่นะครับก็มีชาวบ้านหลายๆคนนะครับก็หวังได้โชคได้ลาภงวดที่ผ่านมาอาจจะอั้นงวดนี้ขออย่าให้อั้นขออย่าให้อั้นขอให้ออกขอให้ได้ขอให้ได้กันเต็มๆนะครับวันนี้งวดนี้ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมติดตามรายการขอบคุณการ subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แปดแปดเจ็ดซื้อแล้ว
มันอยู่ไกลทั่วที่ฮอดบ้านน่ะนะ
แปด
ครับผม
สิไปรอซื้อลอตเตอรี่ได้นี่
<laughs> ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปลองหาซื้อลอตเตอรี่
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
สิแวะอยู่
เถอะ
เดินทางปลอดภัยครับ
ศรีสะเกษเนี่ยแถวยังกับกันท่าร่มอีกเลยแวะซื้อลอตเตอรี่เลย
อ๋อครับ ครับแวะซื้อลอตเตอรี่ก่อน
แม่น
อ่ะ ขอให้หมันๆโชคดีเหมือนงวดที่ผ่านมาอีกนะครับสาธุสาธุครับบ๊ายบาย ชาวบ้านก็มานะครับวันนี้ก็นำไก่มาแล้ว ตามคำที่ ได้กล่าวคำคำที่บอกครับวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่างวดต่อไปตั้งใจว่าจะตั้งศาล
ขาบาทเป็นว่าขาว
ไม่รู้จะมีเงินไหม <laughs> ไม่มีก็ตั้งถ้าถ้าไม่มีก็ตั้งเหมือนเนี่ย เหมือนเหมือนบนไก่กับ
แต่ทำมันตรง
กับไอ้นี่ไว้ไม่มีใครช่วยก็ไปซื้อเองเลยไปจัดการเองให้หมดเลย
วันที่สิบสี่มั้งประมาณ